มะขามเปียกด้วยนะคะ และก็มีวิตามินช่วยผลัดเซลล์ผิว พร้อมกระตุ้นนะ การเกิดเซลล์ใหม่นะลดรอยดำฝ้าตีนกานะริ้วรอยบนใบหน้านะลดรอยหยาบกร้านตามร่างกายด้วยนะคะทำให้ผิวขาวเนียนนุ่มนี่ และมีส่วนประกอบที่ผงฟองนะได้จากผงฟองมะพร้าวนะแล้วก็สารที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นนะบำรุงผิวปราศจากสารก่อมะเร็งนะอันนี้ย้ำเลยนะคะว่า ปราศจากสารก่อมะเร็งนะเน้นมากเลยนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้นะคะกับผู้ป่วยมะเร็งด้วย เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าเวลาทุกคนนะป่วยร่างกายอ่อนแอเนี่ยถ้าเราไปเติมสารเคมีเข้าไปในร่างกายนี้ก็ยิ่งจะแย่เข้าไปใหญ่ใช่ไหมฉะนั้นแล้วมาใส่ใจสุขภาพกันนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วก็เรื่องราวของกลิ่นด้วยนะคะ กลิ่นนะคะมีให้เลือก2กลิ่นเลยไม่ว่าจะเป็นกลิ่นลีลาวดีนะคะ ให้กลิ่นหอมหวานละมุนนะช่วยผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสงบนะคะถ้าเป็นกลิ่นลีลาวดีและนะคะกลิ่นแคนตาลูปนะคะหอมหวานผ่อนคลายค่ะชวนหลงไหลนะคะสำหรับหนุ่มสาวทันสมัยแล้วก็ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ เพิ่มเติมความสดใสได้กับกลิ่นแคนตาลูปนะคะสบู่เหลวเปลือกมังคุดนี่บอกเลยว่าใช้ดีมากผิวนุ่มนะผิวนุ่มนะคะเนียน ตลอดทั้งวันไม่มีกลิ่นตัวค่ะไม่มีกลิ่นตัวนะรักษาสิวอย่างมีนัยสำคัญด้วยรักษาฝ้ากระรอยดำเนี่ย รอยสิวได้ทั้งใบหน้าและผิวกายด้วยนะคะแม้จะอาบน้ำอุ่นจัดก็ไม่ทำให้ผิวแห้งเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอุ่มแนะนำตรงนี้แล้วก็ไลฟ์สดกันตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าส่วนตัวตัวเองใช้ก็เลยสามารถที่จะพูดได้แล้วก็เป็น PR ของกลุ่มด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ใช้จริงเลยนะและนะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่านำไปใช้นำไปจำหน่ายก็สามารถติดต่อพูดคุยกันได้นะคะทางกลุ่มเรามีให้เลือก2ขนาดตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นขนาด120มิลลิลิตรนะคะนี่ก็คือ120มิลลิลิตรนะขวดละ30 บาทค่ะและขนาด1ลิตรนะคะ 1,000 มิลลิลิตรนี่นะคะที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ1ลิตร 1,000 มิลลิลิตรนะคะ แกลลอนนี้นะคะ120 บาทค่ะแกลลอนนี้นะ120 บาทแล้วก็อันนี้30 บาทค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอุ่มและแนะนำตรงนี้ด้วยนะคะกับ สบู่เหลวเปลือกมังคุดนะคะใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายค่ะ สนใจก็ติดต่อนะเข้ามาเอาเบอร์โทรศัพท์ไปเลยไหมเนาะ088 592 4290 นะคะ 088 592 4290 ค่ะ หรือจะเข้าไปที่เพจนะคะ วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอุ่มก็ได้ทางหน้า Facebook นะคะ เดี๋ยวเราได้พบกันนะคะกับสินค้าดีๆและมีคุณภาพปลอดภัยกับผู้ใช้มากไม่มีสารที่ทำให้เกิดการแพ้หรือระคายเคืองนะคะแล้วก็ไม่มีสารก่อมะเร็งด้วยแนะนำกันตรงนี้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาไลฟ์สดๆในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะตัวต่อไปของวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอุ่มกันค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณค่ะและจะมาเรื่อยๆนะคะจนเบื่อหน้ากันเลยล่ะ แนะนำค่ะ เดี๋ยวสวัสดีก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันต่อนะคะในคลิปต่อๆไปค่ะ ปิดตรงไหนอะ <laughs>